อะไรนะ
มันหักให้มันหักไปไม่หักหรอก
วันนี้ติดตามผู้ป่วยนะคะ เหมือนเดิมอย่า อย่าต่อไปก็จะไม่เรียกผู้ป่วยแล้ว เพราะว่าดีขึ้นเยอะ เราจะเรียกว่าคุณหญิงดีไหม
อ่าคุณหญิง
อ่า คุณหญิงกลับชาติมาเกิด นู่นไง อยู่มุมนู้น วันนี้พานางมาดูของสวยๆงามๆนะคะ เออ พี่เลี้ยงก็ป่วยเหมือนกันค่ะ แต่สู้อะค่ะ
นี่ไงสีบาริน่าเห็นไหม
อ่ะเชิญ เชิญเลย เชิญเลย เดี๋ยวจะดูให้ เบอร์รี่นา ที่จริงเบอร์รี่นามันอยู่แถวนี้นะ
นี่ไง
เออ นั่นแหละ นั่นแหละ สีนั้นแหละ อันนี้เผื่อพี่ด้วย พี่ใช้สีนี้ สีนี้ อืม หยิบมา เออ แล้ว แล้วหนูจะใช้สีอะไร
เห็นไหม
เอาไปทำ อ่า จะทำสวยให้นางนะคะ อ่า ผู้หญิง ผู้หญิงก็ชอบสวยชอบงามเนาะ เนี่ย พากันมาซื้อ แล้วก็สาวาก็จะจัดความสวยให้นางวันนี้จัดหนักค่ะ เนาะ อืม
ถึงตอนเครื่องประกาศทอง
อืม คือคุณชอบสีอะไรเหอะ เออ เพราะคุณไม่ได้มีหงอกข้างนู้นก็สวย อ่ะ คุณดูเลย คุณชอบสีอะไรเหอะ อืม
มันมีพวกสีสว่างเนี่ย
สีสว่างก็ไม่น่าจะใช้ นี่สีสว่างอยู่บนนี้จ้ะ เธอจัดไหม ฉันเคยใช้สีสว่าง นั่นน่ะสีสว่าง
สีอะไร
สีสว่าง ฉันเคยใช้ เธอไม่เคยโกกผมใช่ไหม
โคอีโก้
แล้วมันจะติดหรือไม่ ไม่แน่ใจ เออ
ดูก่อนมีแค่นี้สี
ใช่ค่ะ แล้วนอกนั้นมันก็จะเป็นของยี่ห้อนี้ ยี่ห้อนี้ นี่ อันนี้ร้อยสี่สิบเก้า อันนี้ แต่ว่ามันจะติดหรือเปล่าเหอะ
อืมไม่เคยใช้เคยใช้เบอร์หน้าติด
เออ เบอร์ลีน่า แต่มันมี อ่า กลิ่นนะ ดูตามสบาย เราตามมาแม้กระทั่งซื้อสีไปลงผมให้เธอนะคะ นะคะ ขอบคุณนะคะ ทุกท่านเป็นกำลังใจให้สาวาหน่อยนะคะ ทุกคน
สีอะไรนี่สีอะไร
อันนี้ของ
สีขาวสีอะไร
สีคลาสอ่า บอล บอลสว่าง เอ้ย น่าสน บอลสว่าง น่าสน
เพราะลมผมติดตามไม่สว่างอย่างมันเลย
อืม ลองดูเถอะ เปลี่ยน เปลี่ยนแบบว่า เปลี่ยนแบบว่าให้มันแบบสับๆอ่ะ
ผมนี่เลยผมงอก
ไม่ได้บอกว่าผมหงอก บอกแต่ว่ากลิ่นไม่ฉุน แล้วก็ อ่า อ่า สี อ่า สืบ
เดี๋ยวนี่ดู
บลอนด์สว่าง
ดูก่อนดูเลย
ดูเลยดูเลย อยากดูอะไรก็ดู เป็นกำลังใจให้สาวาด้วยนะคะ กับเคสนี้นะคะ น้องหญิงหันมาหน่อย สู้ไม่สู้
อันนี้สีอะไร
อืม ไหนพี่อ่านให้
ไม่ได้แว่นแว่น
เออ กลิ่นไม่ฉุน แล้วก็ Master Supreme Color Cream
สีภาษาไทยสีอะไร
ภาษาไทย สี อ่า น้ำตาล เอ่อ ปิดหงอก เราไม่มีหงอกนี่ไม่ใช่เหรอ อืม เดี๋ยวพี่เรียกน้องมา
เออพี่ดูไปก่อนดูหน้า
เรียกน้อง อืม น้องอยู่ไหน เดี๋ยวไปหาน้อง พนักงานมาดูให้ดีค่ะ ผมไม่ว่าง เดี๋ยวค่อยเรียก ดูไปก่อนนะเธอ แบรนด์เน็ต สี่สิบห้าบาท มะเฟือง ยี่สิบเก้า อืม นั่นสีอะไร
ไม่สีอะไรพี่ลืมดูสิ
มาดูดิ อืม ก็สีเดียวอ่ะ สว่างอ่ะ บลอน สีบลอนสว่างอ่ะ
มันสว่างไม่เอามันสว่างไป
คือ เหรอ แล้วอันนี้ล่ะ น้ำตาลกลาง
มันปานกลาง
ค่ะ เอาไหม น้ำตาลกลาง อันนี้ อันนี้ดูดูโลโก้แล้วคนละสีนะ
น้ำตาลทอง
อันนี้จะสวยกว่า
สีอะไร
อันนี้สวยกว่า สว่างกว่า อันนี้มัน มันไม่ค่อยอบ
ไม่เขียนน้ำตาลทองว่ะ
ใช่ใช่ อ่า อันนั้นสวยกว่า ไม่ใช่ติดง่ายๆนะ ไป
อันนี้ก็ได้ หกเก้า
ไปทางนู้น ตรงนู้น ตรงนู้นมีอีก ด้านในนู้นไปชอบข้างในนะ
ยี่ห้อดีคาร์อ่ะ
ดีค่ะ มา นู่น ข้างในสุดนู่นมีอีกล็อกหนึ่งตรงนู้น
ฮะ
ไปชมข้างในไหม มีไหม จะไปไหม ไปก็ไป อ่า ไม่ไปก็กลับ แค่นั้น ตามเรามา ตามเรามา เราจะพาท่านไป น้องหญิง อันนี้ก็มีนะ อืม พิเศษ อันนี้คืออะไร อ่า อันนั้นสเปรย์
ไม่ใช่
อืม
ไม่เอา
นู่น ด้านในนู่นก็มี พวกใส่ผมใส่อะไรนะ เนี่ยเนี่ยนะ น้องหญิง ยี่สิบเก้าบาท อืม ตามนางไป ให้นางได้ดูนั่นดูนี่แล้วนางก็เพลิน
นี่มันอันเท่าไหร่อ่ะ
ไหนคะ ไหนเอามาให้พี่ดูสิคะ เดี๋ยวพี่ดูก่อนนะ เดี๋ยวพี่ก้มดูก่อน เอายี่สิบเก้าบาทค่ะ
ยี่ห้า
ยี่สิบเก้า สองเก้า ยี่
ตัวละบาท
อืม นั่นข้างบนนั้นก็มี โทษนะคะ นี่ไง ยี่สิบเก้า นี่ไง แต่มันมีสองแบบ
ในยี่สิบเก้าเหมือนกัน
ค่ะใช่ค่ะ คุณจะเอาแบบไหนล่ะ ได้หมด
ไม่เอาเลย
อืม
เดี๋ยวก็มาซื้อวันหลัง
อ่า ตามใจคุณดิ
จะได้รู้ว่ามี
อืม คุณมาเดินตรงนี้เด้อ อืม อืม ด้านนู้นก็เป็นของอาหาร นั่น ไป หันออกไป ค่อยๆ เดินออกไป ไม่ต้องรีบนะคะ อืม คุณจะเอาอะไร อ๋อ น่ารัก เดี๋ยวพี่จะบอกคุณว่าตรงนั้นมีที่นั่งด้วย ที่นี่มี ค่อยๆเดินนะคะ ตรงนั้นเป็นกระจกนะคะ อ่ะ คือกระจกนะคะ อ่า เดินได้ โอเค ค่อยๆ ค่อยๆ ไปก่อนนะคะ ไปก่อนนะ ขอบคุณนะคะ